สี่พฤติกรรมทำลายความสัมพันธ์ หนึ่ง ชอบทำตัวโสด ทำตัวห่างเหินกับแฟน ทางอย่างกับว่าตัวเองโสดตลอดเวลา สอง ครับ ขี้บ่น ขี้วิจารณ์ ยิ่งบ่นก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง เพราะไม่มีใครชอบโดนบ่น โดนวิจารณ์นะครับ ข้อสามครับ ขาดความรับผิดชอบทางการเงิน ใช้เงินโดยไม่ไต่ตรงให้ดี ไม่เคยจริงจังกับการออมเงิน แบบนี้ก็อาจทำให้มีปัญหาเรื่องเงินภายในครอบครัวได้นะครับ ข้อสี่ครับ เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ถ้าโกหกบ่อยๆ จะทำให้ติดเป็นนิสัย รู้ตัวอีกทีก็มีเรื่องโกหก หรือปกปิดคนรักเต็มไปหมดนะครับ